ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถฟอร์ดสายลั่นทุ่งนะครับ วันนี้เอา ข้าวมาให้ชมกันนะครับ ข้าวช่วงอากาศเย็นๆนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวนาปีนะครับ ก็ข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าว พันธุ์กข105นะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวผมทำพันธุ์เองครับไม่มีปนนะครับ นี่ครับชมข้าวนะครับ กับบรรยากาศที่เย็นๆครับกับช่วงอากาศเย็นๆช่วงตอนเย็นนะครับ ถ้าปีหน้าใครยังไม่มีข้าวพันธุ์ก็ติดต่อผมได้นะครับข้าวพันธุ์มะลิกข105นะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ถามว่า ทำไมถึงไม่ค่อยปนทำไมถึงทำพันธุ์ได้ก็ผมเกี่ยวมือนะครับ ก็เกี่ยวมือแล้วก็คัดทำพันธุ์อย่างดีครับก็เลยได้พันธุ์ดีเก็บไว้นะครับ ถ้าท่านได้อยากได้พันธุ์ข้าวนะครับก็ สอบถามกันมาได้ครับตั้งแต่เนิ่นๆได้นะครับ ยินดีครับยินดีรับ ฟังนะครับยินดีรับฟังคำถามนะครับ ก็ ถือว่า โอเคนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขตนี้กับฝนจะตกชุมมากเลยนะครับ เขตทางนู้นเป็นไงบ้างเนาะเขตภาคกลางภาค อีสานตอนบน เป็นไงบ้างครับก็ บอกมาได้นะครับ มาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ความรู้นะครับ ว่า ทางนู้นมี น้ำเยอะแบบทางนี้ไหมทางนี้น้ำล้นคันนาเลยครับ นี่ครับ น้ำแบบ เยอะเลยครับ ก็ถ้านาไม่มีน้ำผมก็จะใช้ระบบ ปล่อยน้ำบนแท้งนะครับเปิดโซลาร์เซลล์ขึ้นแท้งแล้วก็ ปล่อยน้ำลงแปลงนะครับ แต่คือ ก็มันมีน้ำเก่าแล้วเนาะ ทีนี้พอฝนมันตกมาบ่อยมันก็เลย ทำให้ คุมระดับน้ำไม่ได้นะครับน้ำก็เลยล้นคันนาเลยครับ ก็ถือว่า ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้ครับ ตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยสูตร 30-00 นะครับของต้นมะกอกนะครับ ก็เขียวดีครับ หมดถุงเดียวครับ นาประมาณ4 ไร่กว่าๆนะครับ ปุ๋ยหมดถุงเดียวนะครับ ยังไม่ได้ใส่รอบสองนะครับ ก็ฉีดฮอร์โมนทางใบด้วยนะครับ ฮอร์โมนที่ฉีดก็จะเป็น ปุ๋ย 4600 นะครับสูตรไหนก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด หรือจะเป็น30 10 20 ก็ได้ครับทุกสูตรได้หมดครับหรือว่าจะเป็น 4T ก็ได้ครับ แต่นี้ผมใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับพ่น4600 ก็ ใช้ได้ครับหมดปุ๋ยแค่ถุงเดียวปุ๋ยเคมีหวาน ดินแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดฉีด ก็ที่ตามที่เห็นครับ ก็ว่าจะเอาของ อะไรดีครับ ปุ๋ยสูตรรับรวงนี่จะ ใช้ ตัวไหนดีครับถ้าใครมีความรู้ดีก็ฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับ